โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่อีก อีก
ไร่รื่นรม
อีก จุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวมากันเยอะมากเลย ชื่อไร่รื่นรมย์นะครับของเชียงราย
แต่ว่าจะเรียกว่าไร่ลึกลับก็ได้นะ
มันเข้ามาไกลมาก <laughs> โอเค
แต่ว่าลึกลับก็มีคนเข้ามาอยู่
เออ แต่ก็นักท่องเที่ยวก็มาเยอะนะครับผมบอก
เมื่อกี้เห็นตรงนั้นมีที่พักด้วย
มี ข้างล่างใช่ไหม
ใช่เป็นเต็นท์
ที่นี่นะครับเป็นร้านอาหารที่น่าสนใจมากนะครับ
ว้าว
มีร้านกาแฟ
โอ้ยอากาศดีมากแถวเนี้ย
มีที่พักนะครับ แล้วก็ยังมีกิจกรรมน่าสนใจกันด้วย และวันนี้เราจะมาทำกิจกรรมกันที่นี่ด้วยนะฮะ
ไร่รื่นรมย์นะครับ
ความน่าสนใจของที่นี่อีกอย่างหนึ่งนะครับ อยากจะบอกว่าเป็นจุดเป็นพื้นที่ที่เขานะครับ ใช้พลังงานที่เขาผลิตเองทั้งหมดนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ไฟฟ้าน้
อุ้ย เขามี
ำ และจุดนี้จะเป็นจุดที่เราจะมาทำอาหารเกี่ยวกับไข่กันนะครับแต่ก่อนอื่นเราไปเลี้ยงไก่กันก่อนดีกว่าครับ
ก่อนให้อย่างดีนะครับสะอาดสะอ้านเลยทีเดียว โอ้ว้าวนี่แน่ๆเลยอ่ะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งยังไม่ถึงขั้นตอน
เป็น โอ้ยทำไมไก่ตัวอ้วนอย่างเงี้ย
ตัวนี้จะเป็นไก่พันธุ์โรดไอแลนด์นะคะ
น่ารักมาก
ก็คือเป็นไก่พันธุ์ไข่
ใจร้ายมาก
ก็คือไข่จะดกใช่ค่ะ
ไก่พันไข่ โอ้
ค่ะ ตรงนี้คือเราเลี้ยงไว้เอาไข่ ค่ะสำหรับไก่พันธุ์นี้แล้วก็จะเห็นตัวดำๆนะคะ อ่าเป็นพันธุ์ Black Star นะคะ เป็นไก่พันธุ์เนื้อ
อ๋อ นั่นก็ไก่อะครับสีดำๆนั่นนะ
ไก่ดำใช่ค่ะดำๆที่อยู่กับเป็ดอะค่ะ
ไก่อันนั้นพันเนื้อ
ใช่ค่ะเป็นไก่พันธุ์ค่ะกินหญ้า
อ๋อ มันก็กินหญ้าที่เราไม่ใช้แล้วนะนะ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือเป็นเศษผัก
ฮ่าเหรอ
ที่เราใช้บนโรงอาหารนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเงี้ยนะ
ใช่
นี้อ่ะ
มันกินได้เหรอเนี่ย
กินได้
ใช่ค่ะใบแครอท
แต่ละชี
อ๋อ
ทานได้อะทานได้ทาน
ไอ เศษแครอทเหรอเนี่ย อ๋อ อันไหนเอ่ย
ช่วยคุยค่ะช่วยคุย
นี่เราต้องทำเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวนะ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 
อันนี้คือเราประมาณการมาสำหรับอ่าแปดอ่าห้าสิบตัวค่ะ
เดี๋ยวดู ห้าสิบตัว
ใช่ค่ะ ประมาณสองกระสอบ
ชอบอยู่อะ
กำลังพักผ่อน
จอยมาช้าเห็นไหมไก่เลยกินช้าเลย
ค่ะ แล้วก็อันนี้คือ
รีบทำเลยเห็นหิวแล้ว
แต่ว่าไก่ก็กินอันนี้เหรอคะเคยเห็นแต่ว่าเป็ดกินอยู่
ใช่
นี่ฝั่งนี้ยังเป็นผงอยู่ฝั่งนี้เป็นผงอยู่ เออ
เป็ด
เพื่อเป็ดห้าสิบตัว
อืม เดี๋ยวเสร็จแล้วนะ
แล้วเราจะได้อาหารพวกนี้กลับไปลองชิมที่บ้านด้วยนะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ เราจะให้ไปให้อาหารนกใน
ไม่ใช่อย่างนี้
พันเนื้อพันมันคือส้มตำดีๆนี่เองมีน้ำปลาร้าน้ำปรุงรส
คอกค่ะ
อืม
อืม
คือยำ
สิ
อะไร
โอ้โห
ต้องไปหาหอยกิน ดูวิเคราะห์
เออ
ใช่ใช่เฮ้ยมันเรื่องจริงมันเรื่องจริง
ยังไม่ครบห้าหมู่ แน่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 
ไปแล้ว
เฮ้ยเข้ามาเสร็จไก่ลุม
ไม่หรอกเพราะเขายังไม่ค่อยคุ้นชินกับคนเท่าไหร่
ชื่อโซเฟีย
โอ้ย ไก่มากันใหญ่เลยอะ
มาเร็วมาเร็ว
มากันใหญ่เลย แต่ตัวสีดำนี่กำลังแบบ
มามา
ไม่แน่ใจว่า
กินกิน เอาเอากิน
เป็ดกวนอาหารหลังหมดเลย
จะเข้าไปไหม แต่เป็ด
ทำไมเป็ดเป็นอย่างนั้น
ดูกลัวๆ
หันสูตรให้หมดเลยอ่ะ
แต่ไก่นี่ไม่กลัวแล้วครับ
เอากินกิน ตัวคนเนี่ย
ก็จะค่อยมาตามเก็บเศษผงไก่อีกทีนึงอะค่ะ
อุ้มมันเลย อุ้มมันเลย แหม่ผู้กำกับ พี่บอย ตัวนี้มันมองงี้ มันเอียงคอมอง จับไก่จะเป็น
<laughs>
จับได้แล้ว อุ้มเลย
โอ้ยสุดยอด เออ
กรี๊ดใหญ่เลย จะบินแล้วตอนเนี้ย
จากจากจะบินแล้ว อืม
โยนมันขึ้นฟ้าเลย โหด
ตกใส่หน้าอีก
กลายเป็นคนโหดร้ายเลย บาย บาย
ไปจับฉีดยา
เอาไม่กลัวแล้วอ่ะ
จะเป็นเหมือนกับ
แล้วเป็ดไปเป็นฝูงเลยอ่ะ ไปไหนไปพร้อมกันหมดเลยอ่ะ เอ้ย มันไปด้วยกันหมดเลยอ่ะ มันไปทิศทางเดียวกันเลยอ่ะ
ค่ะเช็ค
พี่บอยเขย่าไข่
เดี๋ยวเราจะทำไข่ทรงเครื่องเขย่าไข่
ค่ะ
อืม
ไข่ไก่
แล้วก็
เขย่าเพื่อ
เขย่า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 
เขย่าเพื่อให้ไข่ขาวกับไข่แดงอะค่ะ มันผสมอันนี้ปุ๋ยจะทำเป็นตัว
แตก
เขย่าเลยอ่ะ
พีตัวนี้ของปุ๋ยนะคะ โอเคค่ะ ตรงนี้ก่อนนะคะ ก็คือ ใช้
อันเนี้ยดูดิ
พิเศษหน่อยก็คือเราจะมีผงจิงจูฉ่ายกับผงทารากอนให้ เมื่อกี้ให้อาหารไก่แล้วค่ะแล้วคราวนี้ก็ได้ผลผลิตเรียบร้อยแล้ว
ก็ดูดขึ้นมา แล้วก็ฉีดลงกลับไปที่
ชิมไหม
ไข่ทีนึง
ที่ไข่
ใส่อะไรอ่ะ
มันก็ไม่ใส่
ใส่จิงจุ้ยชาย
เออพี่ก็ไม่ใส่พี่
มันก็ไม่ใส่
ทารากอนลงไป
สองอย่างเลยเหรอ
นี่ทำอุตส่าห์ทำเล็กแล้วก็ยังก้อนใหญ่อยู่ดี พี่บอยไม่แตก แต่ล้น
อ้าวเหรอ ไม่แตกเหรอ
ของเอ็นจอยก็ไม่แตกเออแตกเหมือนกัน ไม่เคยกินอะไรอร่อยขนาดนี้มาก่อน ตัวท็อป ห้องน้ำอยู่ข้างบนนะ บอกไม่ถูกว่าคืออะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ มันแบบ
ก็ได้เวลาอาหารมื้อเย็นนะครับ ก่อนที่ค่ำนี้เราจะเดินทางขึ้นภูชี้ฟ้ากันนะครับ ไปนอนที่นั่นครับ วันนี้